วันนี้นะคะ เอมีโอกาสผ่านมาทางเส้นทางนี้นะคะ ก็เลยขอแวะคาเฟ่เปิดใหม่ซะหน่อยค่ะ และที่นี่ก็คือ Cloudy White Lansaka cafe นั่นเองค่ะทุกคน คาเฟ่ที่นี่นะคะ เขาจะตกแต่งออกโทนสีขาวสว่างค่ะ สะอาดตาแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยล่ะค่ะ มุมถ่ายรูปนี่ต้องบอกว่าเยอะมากนะคะ ทุกคนเตรียมชุดเตรียมกล้องมาให้พร้อมเลยนะคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศการตกแต่งภายในร้านนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีขนมให้เลือกด้วยกันหลากหลายเมนูเลยล่ะค่ะ เอก็เลยจัด สอง เมนูมานะคะ ก็คือ banoffee แล้วก็ roll cake สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน เอาจริงๆนะคะ คือเลือกจากหน้าตาเลยค่ะ อย่าง roll cake สตรอเบอรี่เนี่ยเอเห็นว่าเอ้ยหน้าตามันน่ากินดีก็เลยเออลองสั่งมาทานดูดีกว่าแหมแต่ก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้สวยแต่รูปนะคะทุกคน คือรสชาติเค้กเขาก็อร่อยค่ะ เมนูนี้เอ๋ชอบมาก ๆ เลยนะคะ ทุกคนเขาเป็น toast ขนมปังเนยน้ำตาลเสิร์ฟคู่กับไอศครีมแล้วก็วิปครีมอร่อยมาก ๆ เลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นการตกแต่งภายในร้านนะคะ เขาจะเน้นโทนสีขาวนะคะ โทนสีสว่างนะคะ บรรยากาศแบบนั่งสบาย ๆ ได้ทั้งวันเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตามเอ๋ไปดูบรรยากาศข้างนอกคาเฟ่กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่จอดรถนะคะ เพราะว่าที่จอดรถเนี่ยเขามีให้เยอะมากๆเลยละค่ะทุกคน คาเฟ่ที่นี่นะคะเขาจะล้อมรอบไปด้วยภูเขาค่ะ อากาศที่นี่เลยจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็การตกแต่งของที่ร้านเนี่ยทำให้เอ๋นึกถึงบรรยากาศในต่างประเทศแถบสแกนดิเนเวียนประมาณนี้เลยละค่ะ ถ้าใครนะคะที่ผ่านมาทางลานสกาแล้วก็อยากจะหาคาเฟ่สวยๆ ดื่มกาแฟกินขนมอร่อยๆ ก็แวะพักเติมพลังได้ที่ Cloudy White Lansaka cafe กันได้นะคะทุกคน